โอ้โห
เอาสัก70,000แต่ที่ขายนะขวดเดี๋ยว
กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสายหูอินโดบราซิลทุกคนนะครับผมนี่ มื่อนี้โอ้มันเปื้อนขี้ดินวะที่จริงหูมันแดงมากเลยนะ บ่ต้องยางนะลูกบ่ต้องยางนะ ยืนสวยมากโอ้โหหน้าหวานมากครับ อายุได้จักเดือนแล้วครับ
เขา6 เดือนนี่แหละ
อ๋อ5 เดือนจะ6 เดือนนะครับ5 เดือนจะ6 เดือนใบหูสวยมากนะครับ ลูกเล่นใบหูถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ครับ หน้าตาหวานแจ้วเลยครับ โครงสร้างดีกระดูกใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่สวยนะครับดูครับ ดูตานะครับ โหตา ก็เอิ้นว่าตายังวะถ้าเป็นผมผมเอิ้นว่าตาปูดสวยเลย <laughs> ตาปูดสวยนะครับได้พ่อมาเลยนะครับ
ตาสวยตาคือมาริโอล่ะ ตาคือมาริโอคือมาริโออ่ะ
นะครับพ่อมาริโอนะครับพ่อมาริโอนะครับ สวยนะครับ ยืนสวยๆลูกแล้ว นะครับใบหูสวยงามมากครับ ใบหูยาวมากนะครับ เนี่ยครับ ลูกมาริโอนะครับ เม็ดสีเนียนทั้งตัวเลยนะครับไม่มีด่างไม่มีด่างเลยนะยิชันนะ ไม่มีด่างเลยนะครับ โอ้แต่นี่ก็งามไปเสียดายหูบ่คือลูกมาริโอเนาะ หลบไปก่อนลูก บันท้ายดีนะครับบันท้ายดีนะครับ หูหางสวยนะครับ นะครับ ลำตัวดีมากนะครับ ถ้ามันไม่เดินตามเนี่ยมันจะเห็นชัดมาก เนี่ยครับ อันนี้ลูกแดงเอราวัณนะครับตัวนี้ แดงเอราวัณใบหูใหญ่มากครับใบหูใหญ่มากเม็ดสีเข้มครับ นะครับ
หยอกกันแล้วทีนี้
ไปแล้วล่ะไปแล้ว
พี่ ตัวน้อยชอบไปหาเขาหน่อยนะ
นี่ครับ เปรียบเทียบนะครับลูกแดงเอราวัณกับลูกมาริโอนะครับ ตัวเมียกับตัวผู้นะครับตัวเมียได้กี่เดือนแล้วครับพี่ชัน
เดือนกว่าเดือนครึ่ง
อ๋อตัวเมียได้เดือนกว่าเดือนครึ่งนะครับ ส่วนตัวผู้ จะ6 เดือนแล้วนะครับ5 เดือนกว่าแล้วครับตาหวานมากครับตัวผู้ ใบหูสวยงามนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะโครงสร้างลำตัวใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับ โอ้ <laughs> นะครับตาปูดสวยมากเลยครับพี่น้อง มาอยู่สิไหม
ไงเสาแหละเสาอยู่ดีพูดเสา
ตาหนอกก็ใหญ่นะครับตั้งตรงดีครับนี่ครับ ตาสวยนะครับนกแก้วครับผม ชีสกระชับไข่ครับ เตะปะ แต่เสียดายครับ มันมีสองไข่นะพี่น้องมันมีสองไข่แต่ไข่หนึ่งมันอยู่ข้างบนครับนี่ ไข่ไม่เท่ากัน ไข่หนึ่งมันอยู่ทางเทิงเนี่ยนี่
มีสองไข่แต่ไข่หนึ่งอยู่บน
ครับมีสองไข่นะครับแต่ไข่หนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ พูดง่ายๆไข่ไม่เท่ากันนะครับเนี่ยครับถ้าผมจับอย่างนี้มันก็มีมาสองไข่นะครับแต่ถ้าจับอย่างนี้มันจะเห็นเจอไข่เดียวนะครับเหมือนไข่หนึ่งมันอยู่ข้างบนนะพี่น้อง นะครับพูดง่ายๆก็ไอ้ไข่เดียวนะครับ <laughs> แต่ที่จริงมันมีสองไข่นะครับแต่ไข่หนึ่งมันอยู่ข้างบนนะครับพี่น้อง
เหมือนพ่อเปี้ยเลยไข่
นะครับ เจ้าของบอกว่าเหมือนพ่อเลยนะครับเนี่ยครับเนื้อตัวโครงสร้างสวยนะครับ เนื้อตัวโครงสร้างสวยใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ ลูกมาริโอนะครับอายุ5 เดือนกว่าครับเห็นไหมครับ โครงสร้างสวยเลยนะครับ ไอ้มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมานั่งเนี่ยมานั่งเนี่ย อยู่เฉยๆนี่ครับใบหูสวยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหหน้าตาสวยเลยนะครับตัวนี้ หน้านกแก้วเลยนะครับ ครับผม ตัวนี้เปิดราคาไว้ 75,000เปิดราคาไว้ 75,000นะครับตัวนี้เพศผู้นะครับเปิดราคาไว้ 75,000นะครับลูกมาริโอนะครับมีใบมีหลอดไปยัง
มี
มีใบมีหลอดน้ำเชื้อนะครับลูกมาริโอของแท้ครับผม มีใบผสมมีหลอดน้ำเชื้อนะครับนี่
แม่เป็นลูกเจ้าหลัก
แม่เป็นลูกเจ้ารักนะครับแม่เป็นลูกเจ้ารัก แม่ก็อยู่คอกนี้นะครับใครมาดูก็มาดูได้นะครับเปิดราคาไว้ 75,000นะครับผมราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับผม ตัวนี้กระดูกใหญ่มากนะครับโครงสร้างสูงยาวครับผมเนี่ยครับ สวยนะครับสวย <laughs> หาวดีแท้ ใบหูผมชอบใบหูเขามากเลยครับ ข้างในแดงเข้มเลยนะครับ แล้วข้างนอกดำนะครับโบ๊ทนะครับโบ๊ทเข้มเลย มันฝุ่นเกาะเฉยๆครับพี่น้องเนี่ยครับที่จริงใบหูแดงครับใบหูใหญ่มากนะครับดู ใบหูอ่อนเอาสร้อยเลยครับ นะครับฟัดตรงเหลงตรงเหลงเลย นะครับ นี่ ถ้าท่านใดชอบ ลูกมาริโอตัวนี้นะครับเปิดราคาไว้ 75,000 บาทก็โทรหาเจ้าของได้นะครับเบอร์โทรได้ครับ
085
085
63 63
63
181
181
30
30นะครับผม แต่ท่านใดชอบวัวตัวนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ วัวอยู่ที่บ้านแจ้งสว่างนะครับตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวนี้ลูกมาริโอนะครับสวยนะครับตัวนี้ลักษณะลำตัวใบหูใช้ได้ทุกอย่างครับผม หน้าตาหวานโครงสร้างดีนะครับเม็ดสีแดงเนียนทั้งตัวนะครับแต่เสียดายนะครับไข่ลงมาไม่สุดไข่หนึ่งนะครับ <laughs> ลงมาไข่เดียวนะครับแต่หน้าตาหวานมากนะครับ ใบหูถือว่าใช้ได้เลยนะครับสวย ผมชอบหน้าตาเขามากครับหล่อมากเลย มันหน้าหวานมากเลยครับพี่น้องสายหูคงจะรู้กันนะครับ เนี่ยครับ สวยนะครับ โอ้ใบหูสวยกระดูกใหญ่
มันจะเป็นตัวเมียตัวแล้ว
นี่เดี๋ยวพาดูลูกแดงเอราวัณครับนี่ ลูกแดงเอราวัณกับแม่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ ลูกแดงเอราวัณกับแม่นะครับโอ้โห แม่สวยมากครับ ลูกก็สวยนะครับ เม็ดสีโครงสร้างดีมากครับ แม่ลูกว่าเปิดเนาะนี่เนาะเปิดปะ บ่เปิด
เปิดอยู่35
อ๋อเปิดอยู่นะครับแม่ลูกนะเปิดไว้35นะครับ นี่ครับ350,000นะครับพี่น้องเปิดไว้35หรือ350,000นั่นนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับ เนี่ยครับลูกแดงเอราวัณนะครับสวยมากนะครับลูกแดงเอราวัณ
สองลูกแม่มสองลูกอยู่
แม่ได้ลูกที่สองนี้นะครับแม่ได้ลูกที่สองนี้เอา ไอ้ชานมันพันขามันวะเนี่ย เนี่ยครับ พันมันปะล่ะ
เอาหรือวะมา
ว้า ไปละเอาสดสดสด ขี้ดื้อ นี่ครับ
เดี๋ยว
ไปแล้วครับมืดแล้วนะครับพี่น้อง
ไอ้เปิดไฟประชาหนึ่งไอ้
โอ้ตัวห้านี่ก็ได้ ไปแล้วเห็น นี่แม่เขา
กินนมอ่ะกินนม
ยังกินนมอยู่นะครับพี่น้องยังกินนมอยู่อันนี้แม่เขานะครับโอ้โหแม่หน้านกแก้วสวยมากครับ แม่หน้านกแก้วสวยมากนะครับแม่ใบหูใหญ่มากครับ ใบหูกลางใหญ่มากนะครับพี่น้อง อาจจะมืดนิดนึงนะเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับนะครับแม่หน้านกแก้วสวยนะครับ โอ้ แม่มันสูงประมาณเท่าไหร่อย่างนี้ชัด
สูงก็
170ได้ปะ
ประมาณ
165
100เกือบ160มั้งแม่มัน
แม่ประมาณ160ถึง165ได้อยู่นะผมว่า
ก็สูงนั่นเด้
นะครับ นั่นแหละประมาณ160ถึง165นะผมว่า
ยายชานก็ยายชานสูง163อ่ะ
อ๋อ ซ้ำๆกับยิงชัดละ163แล้วสันประมาณนั้นแหละครับ160ถึง163ประมาณนี้ ลูกก็ใหญ่แล้วครับ ลูกก็น่าจะ
เล่ เล่กูเล่ไอ้กูเล่
ขี้ดื้อขี้ดื้อ โอเคนะครับจบไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ